สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมบาวลือจากอีสานบ้านสามพร้าวมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะพ้อกันคือเก่าแหละครับ หลังจากที่ห่างหายไป หลายมื้อแล้วครับบ่ได้ลงคลิปมื้อนี้เฮาก็สิมา แนะแนวมาบอกวิธี สานกระติบข้าวก็เป็นกระติบข้าวขาวครับมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นกระติบข้าวขาว เริ่มจากขั้นตอน แรกๆเลยครับ หลังจากที่ เริ่มจากที่กอเลยครับ จนไปฮอดพุ่นละครับ จนสานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เย็บจนใส่เขาได้แล้วครับ อันนี้ก็คือตอกที่เขาจักไว้นะครับเนาะตอก จักไว้แล้วก็ขูด ขูดให้มันได้ที่แล้วก็มานับครับนี่ กล้องเข่ากล้องหนึ่งสีใส่ตอกอยู่4มัดเนาะครับเนาะ สองมัดนี่ก็คือฝา สองมัดอีก2มัดก็คือหน่วยครับนี่ อันนี้เขาเอา35คู่ครับนี่ เขานับเป็นคู่นะครับเนาะ35คู่ อันละ35คู่ครับนี่35คู่แล้วเขาก็สิมากอใส่กันนี่ครับนี่กอใส่กัน อันนี้ก็คือกันครับ อันนี้ก็คือ36คู่ครับ มันสิเป็นฝาครับนี่ฝามันสิใหญ่กว่าหน่วยอยู่ครับนี่ใหญ่กว่าหน่วยอยู่คู่หนึ่งครับ มันสิเกินกันอยู่คู่หนึ่งถ้าเป็นหน่วยนี่ครับเฮาสิเอา35ถ้าเป็นฝาเฮาสิเอา36ครับ เฮาสิเอาจักคู่ก็ได้ครับนี่แล้วแต่ขนาดแล้วแต่เฮามักว่าเฮาอยากได้กองเขาน้อยหรือใหญ่ขนาดใดแต่ว่า ฝากับหน่วยต้องเอาเกินกันอยู่คู่หนึ่งครับฝานี่ต้องให้มันหลายกว่า หน่วยอยู่คู่หนึ่งครับมันค่อยสิเข้ากันได้ครับถ้ามันทอกันมันก็สิเข้ากันยากเนาะครับเนาะ ก็เลยเอาว่าให้เกินครับ เกินไปคู่นึงครับฝานี่อันนี้เขาก็สิมากอเนาะครับนี่35คู่ครับเดี๋ยวเขาก็สิมากอให้เบิ่งเลยครับนี่ หลังจากที่เราก่อเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ มันก็สิได้ออกมาหน้าตาแบบนี้แหละครับนี่ อันนี้เราเอา35คู่ครับฝั่งนี้ก็35คู่ครับ ฝั่งนี้ก็35คู่ครับนี่ กล่องข้าวน้อยใหญ่นี่เราสิเอาขนาดใดก็เราก็ถ้าอยากได้ใหญ่ก็ เพิ่มตอกขึ้นมาอีกครับนี่เพิ่มตอกขึ้นเป็น35เป็น40แบบนี้นะครับถ้าสิให้อยากได้กล่องน้อยเราก็ลดตอกลงครับนี่ลดจำนวนตอกลงลดจำนวนคู่ลงครับแต่ว่าให้มันได้เป็นคู่เนาะ